สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง ผัดไก่จ้า ผัดไก่บ้านใส่หน่อไม้ดอง ผัดไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองจ้า เครื่องพริกแกงก็ตำเองจ้า อันนี้เป็นอันผักกาดดอง ต้มไข่ ต้มไข่ซดน้ำ อันนี้ก็บ่ต้องบอกกันเด้อ พริก ป๊าด ยายแก้วล้างอันหน่อไม้ส้มบ่ ยายแก้วล้างน้ำเดียวแหม มันออกเปรี้ยวๆ นะ มันออกส้มๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ ข่อยใส่พริกอันนั้น พริกขั่วจ้ะ ที่ดำๆ นะ ตำพริกขั่วใส่กับกระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้เป็นดุ้นๆ เลย ไก่หยังยายแก้วติ ไก่บ้านจ้ะ พูดแรงไม่ได้ หลานน้อยจะตื่น อร่อย น้ำผักกาดดอง จิ้มใส่พริกผง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ กรอบกรอบพี่น้อง ว่ะ กรอบ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ มาจ้ะพี่น้องเด้อ หน่อไม้ผู้ใด คันเท่าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ล้างสองน้ำ ไอ้แก้วกะว่าให้มันเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆ อันนี้มันก็เลยเปรี้ยวเยอะหน่อยไป มันก็เลยเปรี้ยวเยอะไปหน่อย อันนี้ ส้มกำลังกินจ้ะ เปรี้ยวกำลังน่ากิน น้ำมันเรื่อง น้ำขลุกขลิกเด้อพี่น้องเนี่ย เผ็ดเด้อพี่น้อง ใส่พริกป่นหลายไปหน่อย อร่อยมากเลย พริกป่นนี่ก็อร่อย พริกตาแดง กินกับผักกาดดองเข้ากันเป็นหยัง ไก่บ้านเห็นบ่ ไก่บ้านแซ่บๆ กาด ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูอันนั้น อันนี้ผัดหน่อไม้ดองใส่ไก่ ใส่ไก่บ้าน ค่ะ ก็ กินกับอันนี้ก็แซ่บ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า